มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Mitsu Attrage ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถปีใหม่ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ มีเบาะหนังนะครับ มีหุ้มใหม่ให้แล้วนะ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ออปชันภายในนะครับ มีพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ touch screen อ่า มีแอร์ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ตัวนี้ติดมาให้เพิ่มนะครับ เป็นตัวเท้าแขน อืม เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายนอกกันนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะ อ่า การันตีว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะ เห็นไหม เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ รถคันนี้เป็นรถสีขาว อ่า สีสวยๆเลย รถปีสองหนึ่งนะครับ ริ้วรอยไม่มีสีเต็มนะครับคันนี้ อืม ริ้วรอยแทบไม่มีเลย อ่า ทะเบียนเดี๋ยวแจ้งย้ายมาเข้ามากรุงเทพให้นะครับ อืม สเกิร์ตรอบคัน ยางรถยนต์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ภาษีไม่ขาดต่อ นี่คือสีภายนอกนะครับ อืม อันนี้ออกขาวอมเทานะ แล้วก็สภาพเบาะภายในนะครับ อืม เบาะหนัง อืม เบาะหนังนะครับ แล้วก็เห็นเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ รถสวยอยู่คันนี้ สวยกิ๊บเลย อืม เราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ อย่างที่บอกว่าเลขไมล์คันนี้แค่ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องของรถ Attrage นะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมนะ อ่า แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับ เนี่ย เดี๋ยวห้องเครื่องจัดการทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย อ่า สวยแน่นอนคันนี้คานเดิม แก้มเดิม ฝากระโปรงเดิม สำหรับรถ Attrage ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ผ่อนถูกมากนะครับ รถย้ำอีกที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ปีใหม่นะครับ เกียร์ออโต้ด้วย เลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ มาดูรถได้ที่ถนนกาญจนา เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ Olan Used Cars นะครับ จะเข้ามาดูรถก็แจ้งล่วงหน้านิดนึง เดี๋ยวเตรียมรถไว้ให้ดูนะครับ